ครับผมนะตอนนี้ผมเองอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม ก็เช้านี้ก็ไหว้สักการะศาลหลักเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับจังหวัดที่ 76 นะครับผม นำผ้าไปผูกสักการะศาลหลักเมืองทั่วประเทศไทยเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็ขอพรเพื่อถวายพระองค์พานะครับผมณตอนนี้ผมเองเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 9 ปี 65 ครับผมจนณถึงปัจจุบันนี้ เดือนกุมภา นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน จบจังหวัดสุดท้ายจังหวัดเลยนะครับผม ก็จะเป็นจังหวัดที่ 77 นะตอนนี้เดินทางมา 5 เดือนกว่าๆกับระยะทาง มากกว่า 11,700 กว่ากิโลเมตร กับการเดินทางใช้ชีวิตค่ำไหนนอนนั่น แล้วก็เดินทางคนเดียว นะครับผมไม่มีการเรียรัยไม่มีการขอบริจาค ไม่มีการขอสปอนเซอร์นะครับผม ก็ หลายๆอย่างก็ได้น้ำจิตน้ำใจจาก พี่นักปั่น หลายๆพื้นที่ หลายๆคน ทั้งนักปั่นแล้วก็ไม่ใช่นักปั่น ที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ความเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล รวมถึง อนุเคราะห์ด้านต่างๆทั้งที่พักอาหารการกิน รวมถึงให้การต้อนรับ ผมเองต้องกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ ณตอนนี้ผมเองก็ เหลืออีกประมาณ 100 กิโลสุดท้าย ก็จะถึงจังหวัดเลย นะครับผม ก็ พรุ่งนี้ วันพฤหัสที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ก็จะเป็นวันสิ้นสุดของการเดินทาง เพื่อนำพาไปผูกสักการะศาลหลักเมือง ครบ 77 จังหวัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ผ้าที่ผมจัดทำไว้ทั้งหมด 89 ผืน 77 ผืนเป็นชื่อของแต่ละจังหวัด อีก 12 ผืน ที่ไม่มีชื่อจังหวัดแต่ทำมาแบบเดียวกัน ไว้สักการะเช่นอนุสาวรีย์ ย่าโมหรือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ ได้ผ่านมานะครับผม ก็ณตอนนี้ผมเองก็ เดินทางมา 5 เดือนกว่าๆกับระยะ ทางหมื่นกว่าโล ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สิ้นสุดของการเดินทางปั่นจักรยานทางไกลทั่วประเทศ รวดเดียวนะครับผมจบที่77 จังหวัด ที่จังหวัดเลยครับผมก็คือจบ 77 จังหวัดเลย นะครับผมก็นะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว ครับผม ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเดินทางครับผม